ฝนตกฮำหัวค่ะ ถึงสถานีรถไฟแล้ว พอดีรถไฟมา สามีมาส่งข่อยไปไป บายบายเรากันพูดเรามาส่งข่อย เราเห็นข่อยบ่บุญ ไปเนี่ย ฝนตก เดี๋ยวเขาจะได้ ใส่กางเกงกันฝน โอ้ก็เห็นอีหมอนั่น เห็นผู้ชายคนหนึ่งเขานอนอยู่นั่นน่ะข่อยเหลียวเบิ่งข่อยว่าซั่นข่อยย้านข่อยฟ้าวแล่นเลย หัวมุมนั่นนั่น หัวมุมวางมีไฟ ไฟร้านค้าบ่เขาเอิ้น ข่อยย่างมันมันเหลียวเบิ่งข่อยว่าซั่นข่อย ข่อย จับโทรศัพท์ได้ข่อยก็แล่นเลยหั่นล่ะ อย่างน้อยก็ให้ให้มีได้ถ่ายรูปไว้แน่ดอก แล่นข้ามมาอีกฝั่งอะนะ มันเป็นทางงับ ตีห้าห้าสิบสามอีกสองนาทีมันมารถไฟ แต่ข่อยก็ เข้ามาอยู่ในโฮมก่อน เฮ้ยทรหดเด้อ การทำงานผจญภัย เนี่ยมีเท่านี้ล่ะหลังคากันฝนเนี่ยมีเท่านี้ มีซ้ำนี่ล่ะ สถานีรถไฟ อันบักใหญ่แต่ว่ามีวางแนวกันฝนซ้ำนี่ล่ะนี่ แนวนั่งก็มีซ้ำนี่ มีสองอันหนึ่ง ทางนั้นก็สองแต่ว่ามันหั้งอยู่อยู่ตากกลางแดดกลางฝน โอ้ทางนั้นก็มีอันหนึ่งแต่พู้นอยู่ไกลๆพู้น อันที่มีหลังคามีอยู่อีกอันหนึ่งยังอยู่พู้น ไสล่ะ ย่างอีก นั่น มันมีไฟ ข้อยก็บ่ได้สังเกต มาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้ว ข้อยบอกให้อ้ายฝรั่งว่าเจ้าอย่าฟ้าวไปเด้อเจ้าจอดรถเบิ่งข่อยซะก่อนหั้นดอก ถ้าเกิดอิหยังขึ้นให้เจ้าแล่นมาซอยข่อยเด้อบอกเลา เลาจอดรถท่าอยู่พู้นวางหัวมุม เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมันมีมายุงมายังเนาะมีผู้ชาย บักหลายคน นั่นน่ะหมอนั่นก็ยังอยู่อยู่นั่น เขาเจ้าบ่มีบ้านมีช่องนอนนอนเขาเจ้านอนอยู่ถนนหนทาง มันละหนาวค่ะเด้ นอนจั่งใดได้มันหนาว รถไฟมาแล้วค่ะ ธรรมดาข้อยสิไปขบวนนี่นี่ แต่ว่าขบวนนี่มันออก หกโมงเจ็ดนาทีลางเทื่อมันก็ไล่ผู้โดยสารลงข้อยเลยบ่มัก บ่ไปนำหัวมันดอกเนาะ ไปนำคันแดงแดงมันค่อยคัก คัน ถามหยังก็เพิ่นก็ตอบหั้นนะ มีปัญหาหยังเพิ่นก็เว้าให้ฟัง ถามเอา ใส่ นั่งว่างนี่ สิได้แต่งตัวแล้วนะ แต่งตัวใส่กางเกงชุดกันฝน ฝนมันตก งั้นก็เราก็จบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็สิแต่งแต่งชุดกันฝนก่อน เพราะว่ามันแล่นแค่สิบสามนาทีมันก็ฮอดแล้วนะ ฝนมันตก ปั่นจักรยานต่อมันก็ต้องใส่ชุดกันฝน ค่อยเจอกันใหม่นะคะ แต่งตัวก่อนค่ะ แต่งมันอยู่เทิงรถไฟนี่ล่ะ บายบาย